ผมจะใช้ฟักทองปอกแล้วมานึ่ง และไข่ผมจะไม่ต้มนะฮะผมจะใช้นึ่งเอานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะเอาฟักทองเนี่ยไปบดกับข้าวและก็บดกับไข่นะฮะ ถ้าต้องการเค็มนี่ก็หยอดน้ำปลาลงไปหน่อยหรือซอสก็ได้นะหลังจากนั้นก็รับประทานเนี่ยผมจะรับประทานแบบนี้ฮะ ก็ดูแลสุขภาพ ถามว่าอยากกินอย่างอื่นไหมอยากรับประทานฮะแต่เมื่อรับประทานไปแล้วบางที มันก็มีปัญหานะในเรื่องของสุขภาพ เพราะเราไปตรวจเจอเกาต์แต่สองปีมานี้ผมไม่ได้ทานยาเลยนะฮะผมเนี่ยทานแบบเนี้ยทานไข่ต้ม ทานฟักทอง ทานผักที่ ต้มหรือลวกแล้ว พร้อมด้วยปลาปลาทานได้ฮะปลาก็ทานได้ปลานึ่งหรือว่าปลาย่างอะไรเงี้ยทานได้นะครับ เนื้อก็ได้บ้างนะแต่ก็ไม่เน้นเพราะว่าอาจจะมียูริก แต่บางบางบางชนิดก็ไม่มียูริกนะเนื้อหมูเนี่ยนะเราทานได้บ้าง เราจะทานอย่างเมื่อก่อนไม่ได้ เราก็ทานแค่พอแบบเออหายหายหายอยากจะทานนะฮะอะไรที่เราเคยชอบเนี่ยมันจะทานไม่ได้ฮะอย่างหน่อไม้เนี่ยกินได้คำเดียวนะฮะณวันนี้นะกินแค่แค่ลองลิ้มชิมรสชาติเราเคยชอบนะฮะอะไรที่ของหมักของดองเราจะยุติหมดเลยนะฮะ ซึ่งพอเรายุติแล้วเราก็มาดูสังเกตดูสุขภาพเราสองปีเราไม่ได้ทานยาเออมันไม่ไม่เจ็บไม่ป่วย หมายความว่าเรื่องของเกานะฮะเออ ฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่อาหารจริงๆฉะนั้นเนี่ยเราหันกลับมาดูแลสุขภาพไม่ใช่ว่าทำงานแล้วก็ทานทุกอย่างไปเลยเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะมันก็ต้องมานั่งรักษาไอ้เงินที่ได้มาก็เอาไปหาหมออีกมันก็ไม่ไหวอะทำงานได้เงินมาพอได้เงินมาแทนที่จะเอาไว้ใช้หรือว่าเอาไว้ให้ลูกให้หลานใช้กลายเป็นว่าต้องเอาไปรักษาตัวเองอีกอย่างนี้ครับมันผมจะหลีกเลี่ยงนะพวกพวกของมันเนี่ยไขมันอะไรเนี่ยจะหลีกเลี่ยงแล้วก็ น้ำตาลของหวานผมก็จะหลีกเลี่ยงทานฮะทานนิดแต่ทานน้อยมากนะทานน้อยมากสมัยก่อนทานเต็มที่เลยนะฮะแล้วเช้ามาเนี่ยผมจะดื่มกาแฟ ผสม กาแฟดำนะฮะกาแฟดำนะหนึ่งช้อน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 หรือสองช้อนชาเนี่ยนะฮะแล้วก็มะนาวหนึ่งลูกบีบลงไปน้ำก็เกือบเต็มแก้วนะฮะนะเราก็จะทานอย่างเงี้ยเพื่อดูแลสุขภาพเรานะฮะก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยขอบคุณมากครับ